สวัสดีค่ะ นี่จะพี่น้องมากค่ะ ห่างหายไปหลายมื้อนะคะบ่ค่อยได้กินแซ่บๆค่ะมามื้อนี้ตำซั่วตำซั่วข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นใส่ นี่ค่ะ ใส่อันนี้ค่ะ <laughs> กับใส่กุ้งค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะว่าอะไร ชิมไปเมื่อกี้แถบแสบท้องเจ้าๆโอ้ ผักอันนี้ค่ะ มันกำลังงาม มันงามมันมันขึ้นใหม่ล่ะค่ะผักหยังก็หือ นี่ค่ะ ข้าวตองบ่ค่ะมาค่ะ บ่มีผัก อืม อืม กุ้งลวก ครับ อืม มีแต่ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงาน เราเลยบ่ค่อยได้กินหยัง อืม เฮ็ดงานก็ คล่องแล้วล่ะค่ะ เริ่มคล่องแล้วล่ะค่ะ จะไปหาเฮ็ดน้ำใหม่อีกแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> มองนี่ก็ยังเฮ็ดอยู่ค่ะ เอาไปเพิ่มอีกก็มึง เพจร้านนวด นวดญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ นวดอีดีอีหลอได้ค่ะนวดญี่ปุ่น แม่จังมีประสบการณ์แล้ว โทรไปสมัครเรียบร้อยแล้ว เขาให้ไปอบไปเทศเนาะค่ะ เทศมือเทศมือเนาะ ชินจูกุ เทศมือสองชั่วโมง ไม่ได้ยากนะคะพี่น้องเขาเฮ็ดเป็น สถานีใกล้บ้านว่าจะไปร้านไทยกับบ่มีเวลาค่ะเฮาเฮาอยากเลิกเว้นเห็นไหมอยากเลิกจากหาโมงแลงสิไหม ไปลองเบิ่ง ร้าน ญี่ปุ่นเป็นเป็นจั่งใด สิได้เงินคือร้านไทยบ่ใช่ไหม นอกจากบ่มีเวลานะมันไปร้านไทยมันเลิกดึก สามทุ่มสี่ทุ่ม อันนี้เลิกจากหาโมงแลง ให้อีพ่อเบิ่ง มาริจังให้วันเสาร์เนาะไปวันเสาร์ว่าค่ะ ไปมื้อเดียวพอ <laughs> เบิ่งก่อน ถ้ามันได้เงินก็สิขยับขยาย ร้านนี้มันบ่ค่อยได้ไปสองสามชั่วโมง เป็นแต่ได้เงิน มันยังเฮ็ดอยู่ยังเฮ็ดซอยเขาอยู่เห็นไหม ทำช่วยอยู่ ไปหนาเลยค่ะมีว่างมีเวลาว่างเลยค่ะ อยากไปลองเบิ่งร้าน ร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะ ว่าเป็นจั่งใดนะพี่น้องอืม ของไทยนวดอ้อยธรรมดานะคะ ยังเขามีฝีมือแล้วเขาบ่ได้ย้านหรอกพี่น้อง เรื่องนวด คำนวณว่าสิได้เงินเท่าใด <laughs> ยังบ่ได้ไปเลยคำนวณล่ะ นวดอ้อยได้เงินดีอะ แต่มันเป็นพิธีการโพดแม่แม่จังก็รำคาญน่ะพี่น้อง เอ้ยอย่าไปทดสองทดสอบสมงสมัครโอ๊ยเอาอีกแล้วค่ะ ในลงทะบงทะเบียนหยังละ นี่คือร้านไทยเรา อ๋อปึ๊บเฮ็ดปั๊บเฮ็ดบ่ได้ก็ออก <laughs> ระบบไทยเป็นจั่งซี้ เขาบ่ได้เงินเขาก็หนีเห็นไหมคะ ร้านไทยเนาะ บ่มีพันธะหยังกันเลยค่ะนี่ล่ะ อือ อยู่บ่ได้ก็หนีเห็นไหมคะ ของระบบญี่ปุ่นเนี่ย ก็สิได้เฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ยเอกสงเอกสารอยู่หั้นล่ะ บ่น่ะ เอามันได้เงินดีกว่ากันแม่จังว่าติ อยากออกมาเฮ็ดนี่จักหน่อย ลองเบิ่งอาทิตย์ละมื้อก่อน อืม ชวนหมู่ไปเฮ็ดนำ แม่บ้านแต่ว่าเขานวดบ่เป็น เขาบ่มีประสบการณ์แต่ว่าแม่จังสิซ้อมสมัคร สิหาไทยเห็นไหม เอาก่อนค่อยไปอบรมนำเขา คันเรามีนั่นล่ะเรามันบ่ได้ยากหรอก โรงงานเลย เทสมือเทสหยังแล้วก็โรงงานนะ ว่า รุ่นน้อง อยากก็อยากเฮ็ด แต่แกบ่มีประสบการณ์นะ แม่จังก็เลยว่าเออมามาสิมาเรียนให้ก่อนนะ เฮาบ่มีเทคนิค มันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอเจ้าของ โอ้สินอนแล้วเจ็บคิงหมด ใหม่ๆนะนายจัง บ่มีเทคนิคกว่าสิแล้วแต่ละคนโอ้โห จนเป็นเอ็นนะพี่น้องกดอยู่หั่นล่ะ เก่งหันไหมเฮาเก่ง ถ้าเฮามีประสบการณ์มีเทคนิคแล้วเฮาก็บ่เมื่อยแหม นวดมื้อหนึ่งห้าคนหกคนก็ได้ ลองเบิ่งขึ้นล่ะ นะคะประสบการณ์ใหม่ๆ อืม เฮ็ดร้านอาหารก็ รู้จักคนหลายขึ้น ต่างชาติก็หลาย คนจีนคนพม่งพม่าเนาะ ญี่ปุ่นนะ มื้อละ สองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง <laughs> เขามาหายใจทิ่มนะ ระวังรู้มากเนาะ อันมื้อนี้บ่ได้ไปเห็นบ่หายใจทิ่มนะพี่น้องเอ้ย ร้านนวดของญี่ปุ่นก็สร้างคันเรามีฝีมือเขาก็สิ โทรมาจองห้องสิมาค่ะ เขาจะมือดี คันระบบไทยนะ บางคนเฮ็ดแต่ งานจองก็เต็มแล้วเห็นไหมคะ ลูกค้าโทรมาจอง เสียงานพร้อมได้ค่ะ ค่าค่าจองพร้อม จองเขาเด้ เอาลัดคิวหมู่ ไม่เสียค่าจองเนาะ <laughs> ได้เพิ่มอีกเส้นหนึ่งมาเลยค่ะพันเยนพอดี ระบบไทยเนาะ เอิ้น แต่บ่รู้ว่าระบบญี่ปุ่นนี่ถ้าเขาจองเขาจะได้เสียเงินคือระบบไทยบ่เนาะ อืมนัวแซ่บ เผ็ดเข้มข้น ใส่บักแตงมันจังหน่อย อืม แล้วอาจจะเฮ็ด ทำความสะอาดแม่บ้านวะ ขี้คร้าน เฮ็ดดำหม้องหนึ่งแล้ว <laughs> เฮ็ดหม้องหนึ่งแล้ว เอาเลย เอาก่อนก็นวดเป็นอยู่นะหั้นนะ นวดเก่งอยู่นะ มานวดญี่ปุ่นก็ได้ตั่วบ่นวดร้านไทยก็ได้นะคะ อืมลมแรง โทรไปสมัครเทื่อหนึ่งเลยตั้งแต่สมัครใหม่ใหม่แต่ว่าคนละร้านกัน บ่ได้ไปอบรมบ่ได้ไปน่ะ เทรนมือนะเออไปเทรนไปทดสอบมือ บ่ได้ไป เฮ็ดร้านอาหารเบื่อแล้วก็เลยยังคิดฮอดนวดอยู่หั้นนะอืม อืม นวดอยู่หั้นล่ะ อืมบ่มีผักเลย อืม ให้แต่ผักกัน กำลังงามเนี่ยบ่ได้เก็บมาอีกเลย เก็บใส่ถุงไว้ จะเหี่ยวล่ะ เรียกว่าสิลาบ ลาบดอกค่ะ ลาบเนื้อว่าซั่น ตำก็นำบ่ได้กินตำหลายมื้อแล้ว น้ำปลาแดกนัวดีขนาด นวดให้ผัวคร้านเด้อพี่น้อง บ่ได้เงิน <laughs> มาเล่นนวดหัว มันบ่ได้เงินคร้านเด้อะ ให้ผัวก็ได้ <laughs> มีข้อแลกเปลี่ยนเด้ นวดให้ <laughs> ให้ค่ะเราไปนวดร้าน ไปนวดหลายปีแล้ว ห้าหกปีแล้ว แต่ Mae Mari-Chang เป็นจั่งใดบุล่ะ กินดีขนาด <coughs> ขาไก่ ว่าเนี่ย บุญใหญ่แหน <laughs> ขาไก่ ไม่ต้มแบบพะโล้นะคะน่าจะว่าต้มมาต่ำมาซื้อเนาะ ต้มธรรมดาใส่เกลือธรรมดาใส่ ตะกงตะไคร้ใบมะกรูดธรรมดาบ่ให้มันคาวซื่อ อืม ดีดตาซะเนาะพี่น้องเอ้ย กำลังพอแห้ง มาต้มเปื่อยไปเลย ว่านายต้มพะโล้เพิ่นกินเนี่ย อืม เอาไปเปื่อยยังไงเนาะ ว่าจะไปกินกับเขานะ อืม มาพี่น้อง อืม ของการบ้านเฮาตั้งแต่นะคะเนาะ น้ำมูกขอโทษขออภัยค่ะเผ็ด น้ำมูก ไม่ได้แม่บ้านฮะสงกรานต์น้องมาจากมาปิดนะ เปิดเรียนล่ะ ปิดก่อนอ่ะ <laughs> จอดรถก่อน ปิดก่อน สงกรานต์ น้ำมันเริ่มสงกรานต์นะเปิดโรงเรียนละวันนี้เนาะ แล้วไปเมื่อสงกรานต์ยังไง เป็น ปิดเทอมเมื่อกัน ยิ่งหน้าฮ้อนบ้านเขาก็เดือนเจ็ดเดือนแปด ปีนี้มันปิดสามเดือน อืมโอ้ค่ะดีขนาด ข้างล่างตึกเนี่ย ชั้นสองของหมองแม่จังอยู่เขากำลังเฮ็ดละ ซาวน่ากับเฮ็ด อันนี้แม่ร้านกาแฟ มองแม่จังจอดรถอะไรข้างเทิง ตึกเดียวกัน ซาวน่านะเขาจะมีห้องนวดนำนะ แจ๋วเด้เนาะค่ะนะ นวดเสร็จแล้วก็ไปซาวน่านะนะ นวดอ้อยนวดหยังบำรุงผิวไหม น่าจะฉลาดสุดเนาะ มีห้องนวดจังหน่อย น่าจังที่ได้ไปสมัครนะ <laughs> ใกล้ๆย่างลงไปกับแม่ละ <laughs> ซาวน่า คันมันกว้างเนี่ยมันน่าจะเฮ็ดล็อกไว้ เป็นห้องนวด คนที่นวดดีอยู่เด้ นวดอ้อยนวดอ้อยคือบำรุงผิวก่อนนะ บำรุงผิวเสร็จก็ไปอาบน้ำซาวน่าเพื่อยืนนะ เจ้าเลยอ่ะแม่จังเฮ็ดเนาะแม่จังเฮ็ดจังซั่นเลย <coughs> มือวันที่กว้างปะ <coughs> แต่ว่ามันเฮ็ดอั่นร้านกาแฟนะมันน่าจะกว้างเลยพี่น้อง ล็อกหนึ่งเฮ็ดซาวน่า ล็อกหนึ่งเฮ็ดร้านกาแฟ ร้านกาแฟฝั่งนี้บ่มีแต่ฝั่งตรงข้าม เอาไปทางสถานีรถไฟหลาย <coughs> เมื่อกี้มันเป็นบ่มีหยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะห้องว่างเปล่าเนาะ ทำเลก็ ทำเลก็ดีไหม ที่ถนนเนาะ แถวหน้าแถวนี้บ่มีแล้วค่ะ มาจากมาเห็นแถวหน้ามันจะอยู่ชิ้นอ่ะอีแค่แถวหน้า พอคนบ่มีบ้านจ้ะ เขาก็จะมาอาบ นั่งหมองนอนได้ค่ะแถวหน้านอนได้เขาแจ้ง เดี๋ยวพาเพิ่ม บวกเพิ่ม ในที่นอน ทำไมแม่จังมาใหม่ๆรุ่นพี่พาไปอยู่เฮ็ดงานเสร็จตีสองตีสามแล้วไปซาวน่าซาวน่าเสร็จแล้วเราก็นอนอยู่หั่นสามสี่โมงเราก็มาหา บวกค่านอนไปเส้นสองเส้นถูกไหม สร้างหม่องนะ สถานที่กว้างๆอะนะ นี่ห้องจะบ่มีดอกมันแคบ เอาสมัครพนักงานเคาน์เตอร์กันนะ <laughs> เอาอีกแล้ว ใกล้บ้านเนาะ ใกล้ครับ ตึกเดียวกัน ไปเฮ็ดรอบดึกก็ได้สิแม่ค่ะพี่น้องค่ะ มันจังนอนแล้วก็ไปเฮ็ดจักสองสามชั่วโมงรอบดึกเนาะ สามทุ่มฮอดหกทุ่มก็ได้ไหมอืม โอ้ยแต่ว่ากับเขาระบบอีกรำคาญเออเออแล้วก็ แซ่บเลย กระเด็นกระดอน เขาระบงระบบเอ้ย ดีลำได้นะพี่น้อง <coughs> เฮ็ดงานมื้อละบ่กี่โมงจั่วชั่วโมง พอสิได้เงินเขา เงินเดือนก็ยังบ่ออกเลยเฮ็ดงานมาเดือนหนึ่งอะ <laughs> ตัดวิกเป็นเดือน ตัดวิกโดนพอแล้ว ผู้บ่มีเงินใช้เฮ็ดจั่งใดเนาะ ตัดจักสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งก็ได้เนาะวิกหนึ่ง เดือนหนึ่งเลย เดือนกว่าล่ะเฮ็ดงาน วันนี้เท่าไหร่ฮะ ตัดทุกวันที่สิบห้าเนาะของเดือน เดือนออก ว่าเขาจะคิดนะคะเขามีหลายสาขาหลายสาขาเนาะพนักงานเบอร์หน่อยๆ เพราะว่างานก่อสร้างเขาเฮ็ดกัน บ่กี่ชั่วโมงนะ มันก็เลยมีพนักงานหลายรับเรื่อยๆ บางเวลาก็มีหลายโพดบางเวลาก็บ่มีเห็นไหมคะ อืม อืม แบบนี้ เอาบ่แดงว่าอะไร อืม ลงลวกจักหน่อยก่อน ถามมือสิล้างออกบ่มาลิจังจมอีกแล้วเด้ <coughs> เบิ่นก็ได้ไปเฮ็ดงานบ่มีเวลากิน มาจังก็มาเที่ยง แม่ก็เฮ็ดงานฮอดเที่ยง <laughs> ว่าถ้าถามมงคงจะบอกเขาลงให้ งานสองชั่วโมงกว่า สิได้หยัง อาศัยก็สบายดีลูกเราเนาะ เราก็ยังได้เตรียมกัน เอาบ่ได้เฮ็ดงานสองชั่วโมงก็บ่ได้หยังเลยค่ะพี่น้อง สองชั่วโมงก็ได้เงินหกเจ็ดร้อยอยู่เด้ อืมทำอ่ะ อืมสบายค่ะ มากินที่นี่นะโอเคค่ะ แซ่บ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะยาวจักหน่อยแล้วค่ะ โดนๆลงเทื่อหนึ่งมันบ่มีเวลากินค่ะพี่น้องค่ะมันยุ่งเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ